เสียงมันดังไปป่าวะ โอเค ประมาณนี้แล้ว ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมแชโดว์คุงอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ skin Diao Chan by Sound of Dream นะครับ ก็เป็น skin ใหม่นะครับสำหรับ เค พี แอล นะครับ ก็คือชื่อการแข่งขัน เค พี แอล นะครับ ก็นะครับการ การได้รับ skin นี้นะครับ คือผู้โชคดีนะครับ ซึ่งผู้โชคดีจะได้จากการไป ใส่ชื่อนะครับ เขาเรียกว่าอะไร ไปร่วมลุ้นว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะครับ อ่านะครับ ก็จะมีสองคนนะครับ ที่จะได้ที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับ skin นะครับ อันนี้เท่าที่แปลมามันบอกงี้นะ แต่ว่าคนอื่นก็จะ ยังมีโอกาสอยู่นะครับ รู้สึกว่าเขาจะประกาศผลวันที่สิบสองนะครับ คือผู้โชคดีที่ทายถูกว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะครับ เขาจะ สุ่มสองคนนะครับ จะได้ skin นี้ไปนะครับ ก็คือ Diao Chan by Sound of Dream นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เขาจะสุ่มอีกสิบคนนะครับ ที่จะได้ skin และแชมเปี้ยนนะครับ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วก็ เขาก็จะสุ่มอีกสิบคนนะครับ เพื่อหา คนที่จะได้ point อีกหนึ่งร้อย point นะครับ อ่า เป็นหนึ่งร้อยคิวนะครับ แล้วก็ จะหาผู้โชคดีอีกหนึ่งร้อยคนนะครับ เพื่อได้รับ อ่า อีกสิบคิวนะครับ นี่ครับ กดไปที่ถ้วยรางวัลนะครับ เดี๋ยวกลับกันเดี๋ยวถ้วยรางวัลมุมขวานะครับ โอเค แล้วก็ไปดูข้างบนสุดนะครับ รู้สึกว่ากำลัง live stream อยู่ โอเค อันนี้ผมกดเข้ามาในรูปทองนะ รอสักครู่ โอเค อันนี้เป็น quest นะครับ เพื่อรับคิวนะครับ หรือว่า รับแต้มนะครับ ในการเดิมพันนะครับ นะครับ สำหรับใครที่โหวตไว้นะครับ ว่าจะเป็นทีมไหนก็มาโหวตที่นี่นะครับ เดี๋ยว สำหรับรอบชิงนะครับ จะมีขึ้นนะครับ ผมทายถูกบ้างไหมเนะ เฮ้ยแต่ทายถูกไปเยอะนะรู้สึก แต่ทุ่มไปห้าพันเยอะ ส่วนใหญ่ให้แอดการ์ด นะครับ แล้วก็ให้อีสตาร์แต่ว่าสองคู่นี้ไม่ได้ลงนะครับ ผมไม่ได้ลง ผมไม่ได้ลงเงินนะครับ อันนี้ก็จะมีรางวัลนะครับ นะครับ คิว ก็คือไอเหรียญนี้ครับ อ่า นะครับ ถ้าจะเป็นเหรียญของ คิว คิว อันนี้ยังไม่ทราบว่าทำอะไรได้นะครับ แต่ว่า อ่า คนที่ได้เป็นผู้โชคดีสองคนได้จะได้ทั้ง แชมเปี้ยน เอ้ย ได้ทั้งสกิน Diao Chan นะครับ แล้วก็เป็นได้ไอ้นี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ มันชื่ออะไร เออ ได้กรอบนะครับ ได้กรอบรูปนะครับ กรอบรูป นะครับ อันที่มันเปิดให้แลกครับ กรอบรูปอันนี้นะครับ กรอบรูป เค พี แอล นะครับ ก็ อย่าลืมมาลุ้นนะครับ ว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะครับ อืม โอเค ส่วนตัวก็จะเชียร์แอดการ์ดกับ อีสตาร์นะ อันนี้คือชอบส่วนตัว นะครับ ก็มาแค่นี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอให้โชคดีครับ ปานานาเจอกันในคลิปจ้า